คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แอดมินกอมาเชียร์ก็จะมีแนวทางอาเลขของอาจารย์ทางสุโขทัยเด้อครับผมมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งครับผม อาจารย์เพิ่นก็อยากมาเป็นสะพานบุญเด้อครับพี่น้อง แนวทางตัวเลขของอาจารย์ก็อยากมาแบ่งปันเพราะว่าอาเลขของเพิ่นนี่ก็เข้าดีครับผมก็อยากจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม แนวทางของอาจารย์เซียนสุโขทัยครับผม ก่อนที่ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนสุโขทัยแอดมินกอมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาให้แนวทางมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปเบิ่งแนวทางอาจารย์เซียนสุโขทัยกันเลยครับผม อาจารย์ครับ
ครับ
แอดมินก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนสุโขทัยเด้อครับผม
ครับผม
ครับ ครับ อาจารย์ ก็เห็นอาจารย์โทรมาว่าแนวทางอาจารย์นี่เข้าดีครับผมก็เลยอยากแบ่งปันครับให้ เอฟ ซี ของเก้ามาเชียร์ได้ อ่าได้โชคได้ลาภเนาะอาจารย์เนาะครับ ครับผม
ครับ
ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่อ่ามาเป็นสะพานบุญให้ครับผม
ครับผม
แนวทางอาจารย์นี้ บนล่างหรือว่าไงครับผม
ส่วนมากจะเป็นบนนะครับ
โอ้เลขเน้นบนเลขคำนวณใช่ไหมครับผม
เน้นบน เป็นเลขคำนวณครับ
ครับ สถิตินี่ เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็ก็หลายปีแล้วล่ะครับ
ครับ
แต่ก็มีมีติดประมาณห้าหกงวดแค่นั้นเองครับ
อืม
ตัวเด่นนะครับ
เดินดี เดินดีต่อเนื่องไหมครับผม
ก็มีสะดุดบ้างนะครับ เมื่อ เร็วๆนี้แหละ
อ๋อก็มีบ้างเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ก็ ก็มีบ้างครับ
ก็มีเข้ามีดุดเป็นแนวทาง ครับ
ครับ
เอาอาจารย์ ก็สำหรับงวดวันที่สิบหกเมษายนครับ
ครับ
แนวทาง
ให้ แนวทางบนนะครับ เด่นบน
ครับผม
เก้ากับศูนย์
วิ่งบนใช่ไหมครับผม
ครับเก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
ครับ แล้วก็ตัวประกบมันมี สองกับสาม
ตัวประกบสองกับสามครับผม
ครับ แล้วก็ เอาที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อย
จับ อ๋อเป็นหลักร้อยใช่ไหมครับผม
เฉพาะ ไม่ไม่ไม่ใช่นี่นี่เดี๋ยวเฉพาะนี่จะเป็นหลักร้อยอย่างเดียว
ครับ
ที่ที่ที่บอกมานั่นคือว่า เลขเด่นแล้วก็เลขประกบ
ครับสิบหน่วย
อันนี้คือหลักร้อย
ครับผม
ครับครับ
หลักร้อย
หลักร้อยมี ครับ หนึ่ง
หนึ่ง
ห้า
ห้า
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
ครับนี่คือหลักร้อย
หลักร้อย
ครับ วิ่งบนคือเก้าครับวันนี้
วิ่งบนเน้นเก้าเลยครับผม
ครับเก้า
ครับ เน้นเก้า จับคู่ครับผมมันสองตัว
สองตัว
สองตัวบน
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสาม
เก้าสาม
ศูนย์สอง
เดี๋ยวนะครับผมศูนย์สอง
ศูนย์สองครับ
ครับ
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ครับ กันไว้ตัวหนึ่งสองห้า
กันสองห้าครับผม
ครับ
ครับ สามตัวก็ เลขหลักร้อยนี่เน้นตัวไหนครับผมอาจารย์
สามตัว
เลขเลขหลักร้อย หนึ่งห้าเจ็ดแปด
หลักร้อย ผมห้ากับเจ็ดนะครับ
อ๋อเน้นเน้นห้ากับเจ็ด
ร้อย ให้ ผมจะผมจะให้ไว้สองตัวแล้วกัน
ครับผม
ห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสอง
แล้วก็เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสองก็คือนี่คือตัวเน้นอาจารย์นะครับผม หลักร้อย ประกบกับ
ครับ
อ่าสองตัวครับ ก็เท่ากับว่าเลขหลักสองตัวที่อาจารย์เน้นก็จะเป็นเก้าสอง
ครับ
ครับผม
ใช่
เน้นเก้าสอง
ใช่ครับใช่
ครับ
สองตัวคือเน้นที่เก้าสอง
ครับ หลักร้อยอาจารย์ก็คือห้ากับเจ็ด
ก็มีตัว ครับ
ที่เหลือก็อาจจะเป็นตัวกันไปเนาะอาจารย์เนาะ ตัวรองไปครับผม
ใช่ครับใช่ ครับ แล้วก็ผมให้
ต่อมา
ผมให้ข้างล่างไว้ตัวหนึ่งแล้วกัน
ครับวิ่งวิ่งวิ่งล่างตัวไหนครับอาจารย์
วิ่งล่างวิ่งเจ็ดครับ
วิ่งล่างวิ่งเจ็ดครับผม
ครับ สองตัวก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ครับ แต่ตัวกันตัวหนึ่งคือหางเดียวครับหางเดียว
หางเดียว ครับ เจ็ดหนึ่งหางเดียวแล้วก็มีตัวกันอีกตัวหนึ่ง
ตัวกันคือเจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดเจ็ดครับ เอา
ครับผม
อาจารย์ก็
ครับ
ให้ วิ่งบนเก้าด้วยครับพี่น้องเก้า เก้ากับศูนย์แต่ว่าอาจารย์ก็เน้นที่เก้าครับผม ล่างก็
ครับ
วิ่งเจ็ดครับ สองตัวบนก็ เก้าสองที่เน้นๆนะครับผมเก้าสองครับ อาจารย์เน้นเก้าสองแล้วก็เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม กันสองห้าเน้นหางเดียวคือเก้าสองครับผม แล้วก็หลักร้อยอาจารย์มี ชุดเต็มหลักร้อยจะมีหนึ่งห้า เจ็ดแปดครับ อาจารย์เน้นหลักร้อยห้ากับเจ็ดด้วยครับพี่น้องครับ ก็คือมาจับใส่สองตัวเนาะอาจารย์เนาะห้าเก้าสองเจ็ดเก้าสองครับผม
ใช่
ครับ
ครับ
นี่คือแนวทางอาจารย์เซียนสุโขทัยเด้อครับผม ครับ
ก็ฝากก็ฝากให้ ดูพิจารณาดูแล้วกันเพราะว่ามันมีเข้ามีหลุดอะเนาะบางทีบางงวดบางทีคำนวณอาจจะผิดพลาดไม่เข้าบ้างอะไรเงี้ย
ครับผม ชุดชุดนี้ อ่างวดนี้คำนวณง่ายไหมครับอาจารย์เลขชนกันเยอะไหมครับผมหลายๆสูตร
หลายสูตร มันมีอยู่อีกอย่างหนึ่งนะที่ คือก็คือเลขสี่นี่แหละ คือที่ ก็กลัวๆเหมือนกันแต่ผมคิดว่า แต่งวดที่แล้วมันสี่ชนเยอะมากเลยนะสี่ชนงวดที่ผ่านมานะสี่ชนเยอะมาก
อ๋อ
อืมแต่แต่งวดเนี้ยมัน มันสี่ไม่มีเลยตอนที่ทำมาสี่ไม่มีเลย
<laughs> ก็แปลกหน่อยครับ
สี่ไม่มีเลย
อ่า
แปลกมาก
ครับ
อ่า
อืม ก็ยัง ยังไม่มาเนาะอาจารย์เนาะสี่นี่ยังไม่มาเลยครับผม
ครับ ใช่ผมว่าถ้าถ้ามาถ้ามาได้ก็คงจะไปที่หลักร้อยนะ
อ๋อครับผม
อ่าถ้ามาได้ก็คือไปที่หลักร้อย
ครับ
ส่วนหน่วยสิบผมว่าไม่น่าจะมา
ครับผม อ่าพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ครับ ก็ ก็ ก็ฝากให้ เอฟ ซี ก็พิจารณาดูแล้วก็ ฝาก
ครับผม
ดูด้วยแล้วกันว่า อ่า ตอนนิดๆหน่อยๆก็ได้เลยครับครับ
แนวทาง ครับผม ครับ
ครับ
สำหรับ คลิปนี้แอดมินก็มาแชร์ก็ขอขอบคุณอาจารย์เด้อครับผมเซียนสุโขทัยครับผม
ครับ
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 ขอบพระคุณครับผมจะรบกวนอาจารย์แค่นี้แหละครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์เซียนสุโขทัยเพิ่นก็อยากมาแบ่งปันเด้อครับผมแนวทางตัวเลขโดยเฉพาะเลขบนเพิ่นเน้นเลขบนเด้อครับพี่น้อง เลขเพิ่นงามอยู่ครับพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นก็จัดให้ตัวเดียวนะพี่น้องเนาะวิ่งบนเก้าวิ่งล่างเจ็ดครับผมเน้นๆไปเลยนะพี่น้องเนาะสองตัวบนเพิ่นก็เน้นๆที่เก้าสองเลยครับ แล้วก็สองตัวล่างเพิ่นเน้นที่เจ็ดหนึ่งครับพี่น้อง หลักร้อยเพิ่นกะให้น้ำหนักไปที่ห้ากับเจ็ดเด้อครับผมประกบคู่ก็จะมี ห้าเก้าสอง เจ็ดเก้าสองนี่ครับผมแนวทางเน้นๆของอาจารย์เดี๋ยวอีมินกับมาเชียร์จะลงให้ เบิ่งเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้อง เงินไหลกองท่องไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ถูกหวยเรื่องเงินไปกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมงวดวันที่สิบหกเมษายนหกสิบห้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ